ชาวสงขลาค่ะร่วมลงชื่อกล่าวหากรรมการปปช.ที่มีเหตุอันควรสงสัยว่าทุจริตเพื่อปฏิบัติการกวาดบ้านให้ปปช.ค่ะ ที่บริษัทระโนดเดินรถจำกัดเขตเทศบาลนครสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาประชาชนชาวสงขลาค่ะเดินทางนำบัตรประชาชนมาร่วมลงชื่อกล่าวหากรรมการปปช.ที่มีเหตุอันควรสงสัยว่าทุจริตซึ่งเป็นการปฏิบัติการกวาดบ้านให้ปปช.โดยมีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดปฏิบัติการวันแรกเมื่อวานนี้ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดสงขลาซึ่งเป็นบ้านเกิดค่ะหลังจากนั้นค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้พบปะพี่น้องประชาชนชาวสงขลาที่มารอต้อนรับและร่วมลงชื่อเป็นจำนวนมากรวมทั้งได้รับกำลังใจจากอาจารย์โรงเรียนมหาวชิราวุธและพี่น้องประชาชนนะคะมามอบดอกไม้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้บิ๊กโจ๊กสู้ๆค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะก็ได้กล่าวนะคะว่าได้มีการเตรียมการไว้ระยะหนึ่งแล้วค่ะเป็นคำมั่นสัญญาที่ให้กับประชาชนเอาไว้ซึ่งได้มีการแถลงข่าวที่หน้าปปช.ว่าการตรวจสอบองค์กรอิสระต้องเข้าใจว่าบ้านเมืองเจริญไปมากแล้วโลกเข้าระบบดิจิตอลแล้วไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือว่าในส่วนของราชการหรือว่าส่วนไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นในส่วนขององค์กรอิสระกระบวนการตรวจสอบก็เหมือนกันค่ะการเป็นกรรมการปปช.มีหน้าที่ในการไต่สวนกล่าวหาว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐคนไหนเป็นผู้ที่มีความผิดแต่ถ้าเจ้าหน้าที่ปปช.จะทำความผิดเสียเองมันก็ต้องมีกระบวนการในการตรวจสอบซึ่งกระบวนการในการกล่าวหาอันนั้นนะคะก็คือพลังประชาชนค่ะจึงบอกว่าไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นองค์กรอิสระไม่มีใครเหนือกว่าพลังประชาชนตามกฎหมายรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในมาตรา สองร้อยสามสิบหก ค่ะซึ่งก็ได้กำหนดแล้วอยู่แล้วค่ะ
ตามรัฐตามกฎหมายรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในมาตรา สองร้อยสามสิบหก กำหนดไว้อยู่แล้วว่า หากกรรมการองค์กรอิสระใดก็ตาม เช่น ปปช ปฏิบัติหน้าที่ร่ำรวยผิดปกติ ทุจริตต่อหน้าที่ จงใจปฏิบัติหน้าที่ขัดต่อกฎหมาย และฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง อันนี้ครับเป็นพฤติกรรมที่ควรสงสัย ประชาชนสามารถเข้าชื่อยื่นต่อประธานรัฐสภาไม่น้อยกว่า สองหมื่น ชื่อ จากนั้นประธานรัฐสภาก็จะเสนอไปยังประธานศาลฎีกา เพื่อตั้งคณะผู้ไต่สวนอิสระในการยื่นถอดถอน เพื่อจะนำไปสู่การพิจารณาของศาลฎีกาในการถอดถอนในขั้นตอนต่อไปครับ